จ๊ะเอ๋ กราบจุงกะสวัสดีแม่ออបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា ជាល្អស្រណុកសុខសប្បាយនោះจ้า พามาดูอะไรวันนี้ ดูข้างหลัง ดูข้างหลังมันคืออะไรหนอ โอ้ย แม่ออបងប្អូនเอ้ย กราบจุงกะสวัสดีគ្រប់គ្រប់គ្នាเด้อ ស្ដីនោះនៅខាងក្រោយ ទំពាំង หน่อไม้จ้า หน่อไม้ โอ้ย ออกเยอะแยะมากมายเลย ปะ เดี๋ยวพาไปดู อย่าเสียเวลา นี่เด้อបងប្អូន ទំពាំង ទំពាំង មើលហะ ទំពាំង ឆ្អឺឆ្អើក นี่ หน่อไม้ หน่อไม้โผล่ขึ้นมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้มันอยู่ในกอเด้อ หน่อไม้ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสนู่น ยาวไปนู่นก็หน่อไม้ทั้งนั้นเลยเด้อ ทางนี้ ทางนี้มันก็จะขึ้นมานอกกอเด้อ นี่ดู ทางนู้นใช่หมดเลยค่ะ หน่อไม้หมดเลยนู่นน่ะ
ให้ดูต้นหน่อไม้ชัดๆ เด้อพี่น้อง นู่น ยาวไปนู่นเลยจ้า ก่อนจะพาเก็บหน่อไม้ ขอถ่ายรูปนิดนึงนะ คู่กับหน่อไม้ไว้เป็นขวัญตาจ้า ดูเอานะคะทุกคน เพื่อนๆ จ๋า พี่น้อง แหนงยาวเลย อันนี้อ่อนๆ หลัวหลัวทั้งนั้นเลยเด้อ อ่อนๆ กินได้นะจ๊ะ ทุกคนกินได้จ้า จะรออะไร มาหักหน่อไม้กันเลย เสียงหักดังเปาะเปาะเปาะ ฟินมาก นี่ดูเอาท่านผู้ชม หน่องามๆ อ่อนๆ เลยเนาะ ได้พอกินกลับบ้านแล้วจ้า ดูเมนูที่ทำ ไม่พูดอะไรมาก อร่อยทุกเมนูเลยนะ จากหน่อไม้ฝรั่งเศส ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมจ้า